อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง PHOTON PLANET กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมีแขกรับเชิญมาร่วมรายการคือตัดเกม ที เอฟ ไฟ นั่นเองครับ อ่าทักทายหน่อยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับกับผม TUS Game TF5 เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
โอเค ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับที่เราจะมาร่วมทำกันก็คือ เป็นคลิปทำความเข้าใจก่อนรับชม Transformers Rise of the Beasts นะครับ โดยด้วยความที่เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวหนังก็จะฉายนะครับ ผมก็เลยจะรวบรวมข้อมูลที่ไม่มี spoil นะครับ คือปลอด spoil เลยคลิปนี้นะครับ จะพยายามไม่ให้มันมีเนื้อหาที่มัน spoil นะครับ เนื้อหาที่มัน spoil จริงๆก็รอดูหนังเอานะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครสงสัยว่า Transformers Rise of the Beasts มันเป็นภาคไหน และมันต่อจากภาคไหนนะครับ ผมจะขอบอกงี้นะครับว่า Transformers Rise of the Beasts เป็นภาคต่อของหนังภาคแยก Bumblebee นะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ Transformers ทั้ง ห้า ภาคของ Michael Bay นะครับ นอกจากนี้ถึงตัวหนังจะถูกเรียกว่า Transformers เจ็ด แต่หนังภาคนี้ที่ถูกนับเป็นภาค สอง ของไตรภาคใหม่นะครับ ซึ่งเป็นภาคที่ต่อเนื่องมาจากภาค Bumblebee ที่ฉายในปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยหลังจากภาคนี้ไปจะมีแผนทำออกมาอีก สอง ภาคเลยนะครับ โดยหนังภาคนี้เนี่ยจะมีการอ้างอิงมาจาก Transformers Beast Wars ซึ่งเป็นการ์ตูนแอนิเมชันสามมิติที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยเหตุการณ์ในหนังภาคนี้จะเป็นการเล่าเรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ เจ็ด ปีหลังจากภาค Bumblebee นะครับ ซึ่ง Autobot ได้กบดานอยู่ที่เมืองบรุกลิน มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา แต่แทนที่พวกเขาจะได้เข้าปะทะกับ Decepticon คู่อริของพวกเขา พวกเขากลับเจอภัยร้ายใหม่ ซึ่งก็คือฝ่าย Terrorcon ที่นำโดยสเคิร์ตที่บุกมาตามล่าทุกๆฝ่าย ทำให้พวก Autobot ต้องเดินทางไปยังประเทศเปรู เพื่อพบกับฝ่าย Maximal Transformer ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีร่างแปลงเป็นสัตว์นานาชนิด ซึ่งนำโดย Optimus Primal และทำให้พวกเขาได้รู้ว่าผู้ที่ส่ง Terrorcon มาคือยูนิคอนภัยร้ายระดับดวงดาวที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า Autobot และ Maximal จึงต้องร่วมมือกันในการจัดการกับมหันตภัยครั้งนี้ โดยหนังภาคนี้จะได้สตีเวน เคเบิลจูเนียร์ผู้กำกับจากเรื่องครีสองมากำกับให้ และได้ไมเคิลเบย์ผู้กำกับจากหนัง Transformers ทั้ง ห้า ภาคก่อนหน้านี้มาทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับ
ในส่วนของ Beast Wars นะครับ Beast Wars คืออะไร Beast Wars คือการ์ตูน Transformer ที่เป็นเหมือนภาคต่อของ จี วัน โดยจะเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างลูกหลานของ Autobot อย่าง Maximal และผู้สืบต่ออุดมการณ์ของ Decepticon อย่าง Predacon ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะเดินทางมาจากอนาคตอันห่างไกลโผล่ในยุคโลกก่อนประวัติศาสตร์ แต่เนื่องจากโลกยุคนั้นมีพลังงานเอเนจอนที่เป็นพิษกับเหล่า Transformer Maximals และ Predacons จึงได้ทำการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เพื่อป้องกันสารพิษจากเอเนจอนดิบที่ปะปนอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกยุคนั้นด้วยนะครับ
โอเค ซึ่งสำหรับในภาค Rise of the Beasts นี้จะมีการเปิดเผยมาทั้งหมด สี่ ฝ่ายในตอนนี้นะครับ ก็คือ Autobot Maximal Predacon และ Terrorcon นะครับ โดยเราจะมาเริ่มจาก Autobot กันก่อนนะครับ โดย Autobot เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่มีอุดมการณ์ว่าทุกชีวิตควรจะมีอิสรภาพ ไม่ควรตกเป็นทาสของผู้ใดนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันที่คนแรกของ Autobot กันนะครับ ก็คือ Optimus Prime ผู้นำของฝ่าย Autobot นะครับ เขาเป็นคนกล้าหาญและแน่วแน่ในความคิดที่จะให้ทุกชีวิตมีเสรีภาพ ในภาคนี้ Optimus Prime จะมาในดีไซน์ที่คล้ายกับภาค Bumblebee มีร่างแปลงเป็นรถบรรทุก Freightliner สีแดงน้ำเงิน โดยในเวอร์ชันไมเคิลเบย์เขาจะเป็นรถบรรทุก สาม ชนิดคือ Peterbilt Marmon และ Western Star นะครับ ส่วนในยุค จี วัน เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถบรรทุก Freightliner ในยุคนั้น ซึ่งตามหลักแล้วทั้งภาค Bumblebee และภาค Rise of the Beasts เขาจะมีหน้าตาที่อ้างอิงมาจากยุค จี วัน ซึ่งในภาค Rise of the Beasts Optimus Prime จะให้เสียงโดยปู่ปีเตอร์คัลเลนนักพากย์ชาวแคนาดา ซึ่งเป็นนักพากย์ขาประจำของ Optimus Prime ที่พากย์มาตั้งแต่ยุค จี วัน นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ Bumblebee Autobot คนสนิทของ Optimus Prime ผู้เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ โดยเขาเสียกล่องเสียงไปหลังจากที่ Beastwing กระชากออกไปในภาค Bumblebee ทำให้เขาไม่สามารถพูดได้จนถึงภาคนี้ โดย Bumblebee ในภาคนี้จะอิงดีไซน์มาจากเวอร์ชัน Michael Bay แต่จะเพิ่มความเยาว์วัยเข้าไป ทำให้ Bumblebee จะน่าดูเด็กกว่าเวอร์ชัน Michael Bay นะครับ ซึ่งร่างแปลงของ Bumblebee ในภาคนี้จะเป็นรถ Chevrolet Camaro ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และจะมีร่าง Camaro แบบออฟโรดในช่วงครึ่งหลังของหนังอีกด้วย ซึ่งในเวอร์ชัน Michael Bay Bumblebee จะเป็นรถ Chevrolet Camaro ทุกภาค แต่จะมีหน้าตาแตกต่างกันในทุกๆภาคที่เขาปรากฏตัวเลย ส่วนในยุค จี วัน เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถเต่า Volkswagen Beetle และมีรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับ Autobot คนอื่นๆ ต่อมา Wheeljack นักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ของฝ่าย Autobot นะครับ ในภาคนี้เขาจะมีหน้าตาที่แตกต่างออกไปจากภาค Bumblebee มาก โดยเขาจะมีส่วนหัวที่ดูโล้นและใส่แว่นกันสะเก็ดไฟ อย่างไรก็ตามในบางช่วงเขาจะกางหูที่มีลักษณะเหมือนครีบออกมาด้วย ซึ่งน่าจะกางในช่วงที่กำลังต่อสู้อยู่ Wheeljack ในภาคนี้จะมีร่างแปลงเป็นรถตู้ Volkswagen Bus Type ทู สีน้ำตาลอ่อน ส่วนในเวอร์ชัน Michael Bay เขาจะมีหน้าตาที่อ้างอิงมาจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในสภาพหัวล้าน ซึ่งในหนังเขาจะใช้ชื่อว่าคิวแทนนะครับ โดยในเวอร์ชัน Michael Bay เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถ Mercedes-Benz อี ห้าห้าศูนย์ สีน้ำเงิน ส่วนในยุค จี วัน เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถแข่ง Lancia Stratos Turbo สีขาวลายแดงเขียว ซึ่งในภาค Bumblebee เขาจะอิงดีไซน์มาจากยุค จี วัน สำหรับในภาค Rise of the Beasts นะครับ Wheeljack จะให้เสียงโดยคริสโตเฟอร์นันเดสนักแสดงชาวเม็กซิกัน ซึ่งใน Spider-Man No Way Home เขามารับบทเป็น
บาร์เทนเดอร์
ที่ขายเหล้าให้กับ Eddie Brock ก่อนที่ Eddie Brock จะถูกส่งกลับไปยังจักรวาลของเขานะครับ ต่อมา มิลาดสายลับฝ่าย Autobot เขามีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาได้ และมีบุคลิกที่ดู friendly และกวนตีนไปอย่างมาก ในภาคนี้เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera อาร์ เอส สามจุดแปด สีเงินลายฟ้านะครับ ส่วนในเวอร์ชัน Michael Bay เขาจะใช้ชื่อว่าดีโน่ มีใบมีดติดที่แขน และยังสามารถยิงตะขอออกไปเกี่ยวศัตรูได้อีกด้วย โดยในเวอร์ชัน Michael Bay เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถ Ferrari สี่ห้าแปด อิตาเลียสีแดงนะครับ ส่วนในยุค จี วัน เขาจะมีร่างแปลงเป็นรถแข่ง เอฟ วัน Legion เจ เอส สิบเอ็ด สีขาวลายน้ำเงิน ซึ่งในภาค Rise of the Beasts มิลาดจะให้เสียงโดยพีทเดวิสันนักแสดงชาวแคนาดาอเมริกันนะครับ ต่อมา อาร์ ซี Autobot สาวสุดเซ็กซี่ที่มีนิสัยอ่อนโยนในภาคนี้เธอจะมีร่างแปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ดูคาติ เก้าหนึ่งหก สีขาวแดง ส่วนในเวอร์ชันไมเคิลเบย์เธอจะไม่มีขาแต่มีล้อข้างเดียวแทนขาและใช้ล้อข้างนั้นซิ่งได้อย่างรวดเร็วซึ่งในเวอร์ชันไมเคิลเบย์เธอจะมีร่างแปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ดูคาติแปดสี่แปดสีชมพู และในยุค จี วัน เธอจะมีร่างแปลงเป็นรถยนต์ของไซเบอร์ทรอนซึ่งในหนัง Bumblebee และภาค Rise of the Beasts จะดีไซน์มาจากยุค จี วัน โดยในภาค Rise of the Beasts อาร์ ซี จะให้เสียงโดยลิซ่าโคชี่นักแสดงหญิงและสื่อมวลชนชาวอเมริกันนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ Autobot คนสุดท้ายที่มีการเปิดเผยในตอนนี้ในภาคนี้นะครับ ก็คือ สตราโทสเฟียร์ ปู่สุดเก๋าของ Autobot เขามีหน้าที่สำคัญในการขนส่งพวกพ้องไปยังสถานที่ห่างไกลได้ ซึ่งในตัวอย่างเราจะเห็นเขาเผยมาแค่ร่างเครื่องบินเท่านั้นโดยในหนังภาคนี้เขาจะมีร่างแปลงเป็นเครื่องบินขนส่งแฟร์ไชลด์ ซี หนึ่งหนึ่งเก้า Flying Boxcar นะครับส่วนเวอร์ชันไมเคิลเบย์เขาไม่ได้ปรากฏตัวในหนังแต่อย่างใดโดยเขาเผยมาแค่ใน comic ของเล่นและเกมภาคสามเท่านั้นนะครับซึ่งในเวอร์ชันพวกนั้นเขาไม่ได้มีหน้าตาที่แก่อะไรมากแบบในภาค Rise of the Beasts นะครับโดย Stratosphere ในเวอร์ชันไมเคิลเบย์จะมีร่างแปลงเป็นเครื่องบินลูกผสมที่ไม่มียี่ห้อตายตัวและยังสามารถพูดได้อีกว่า Stratosphere ไม่เคยมีในการ์ตูนภาคไหนมาก่อน และ Transformers Rise of the Beasts ยังถือว่าเป็นหนังภาคแรกที่เขาได้ปรากฏตัวออกมาอย่างจริงจังอีกด้วยซึ่งในภาค Rise of the Beasts Stratosphere จะให้เสียงโดยจอห์น ดิแมกจิโอนักแสดงชาวอเมริกันผู้ที่เคยให้เสียงคอสแฮร์จาก Transformers Age of Extinction และ Transformers The Last Knight นะครับ
ในฝั่งของ Maximal นะครับ ลูกหลานของ Autobots ที่มาจากอนาคต โดยมีร่างแปลงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์ปีกเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยตัวละครทั้งหมดก็จะมีดังนี้นะครับ Optimus Primal ผู้นำของฝ่าย Maximals ผู้มีความคิดเรื่องเสรีภาพเช่นเดียวกับ Optimus Prime แต่มุมมองของเขานั้นไม่โลกสวยเท่ากับ Optimus Prime เขาเป็นคนห่วงพวกพ้องและเห็นใจศัตรู แต่ก็พร้อมที่จะเล่นแรงได้ทุกเมื่อ เมื่อเขาถูกหักหลัง เขามีร่างแปลงเป็นลิงกอริลลาที่มีผิวหนังและขนปกคลุมทั้งตัว ส่วนในยุคสัตว์ร้ายอย่าง Beast Wars เขาจะแปลงเป็นลิงกอริลลาที่ไม่เผยส่วนโลหะออกมาเลย ซึ่งในภาค Rise of the Beasts Optimus Primal จะให้เสียงโดย Ron Perlman นักแสดงชาวอเมริกัน ซึ่ง Ron Perlman เคยให้เสียง Optimus Primal มาแล้วใน Transformers Power of the Prime นะครับ ชีจอ หนึ่งในลูกน้องของ Optimus Primal เขาเป็นคนเลือดร้อน พร้อมปะทะได้ทุกเมื่อ พร้อมใส่เดี่ยวนั่นแหละ ซึ่งบางทีก็มากเกินไปจนเป็นภาระให้กับทีม เขามีร่างแปลงเป็นเสือชีต้าที่มีขนปกคลุมทั้งตัว ส่วนในยุคของสัตว์ร้ายอย่าง Beast Wars เขาจะแปลงร่างเป็นเสือชีต้าที่ไม่เผยส่วนโลหะออกมา ซึ่งในภาค Rise of the Beast จะให้เสียงพากย์โดย ทองเยกี ชิลิซา นักแสดงชาวซิมบับเว ไรน็อกซ์ มันสมองและสายแท้งของ Maximal เขามีร่างกายที่กำยำแข็งแรงที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แต่ถึงแม้เขาจะแข็งแกร่งมาก เขาเองก็มีความฉลาดมากเช่นกัน จึงสามารถเรียกได้ว่าเป็นมันสมองของ Maximal ได้เลย เขามีร่างแปลงเป็นแรดเหล็กที่มีโซ่ห้อยตามตัว ส่วนในยุคของสัตว์ร้ายอย่าง Beast Wars เขาจะแปลงเป็นแรดที่ไม่เผยส่วนโลหะออกมาเลย ซึ่งในภาค Rise of the Beast Rhinox จะให้เสียงพากย์โดย เดวิด โซโบลอฟ นักพากย์ชาวแคนาดา ผู้มีผลงานโดดเด่นในแฟรนไชส์ Transformers คนหนึ่ง เช่น Shockwave จาก Transformers Prime และ Beastwing จากหนัง Bumblebee Airazor Maximal เพศหญิงที่มีความสามารถในการสอดแนมทางอากาศ เธอมีร่างแปลงเป็นนกเหยี่ยวที่มีขนปกคลุมทั้งตัว ส่วนในยุคของสัตว์ร้ายอย่าง Beast Wars เธอจะแปลงเป็นนกเหยี่ยวที่ไม่เผยส่วนโลหะออกมาเลย ซึ่งในภาค Rise of the Beasts Airazor จะให้เสียงพากย์โดย มิเชลโย นักแสดงหญิงชาวมาเลเซีย ผู้มีผลงานเด่นๆอย่าง Everything Everywhere All at Once และหนังอีกหลายเรื่อง Predacon ผู้สานต่ออุดมการณ์ของ Decepticons ส่วนใหญ่จะมีร่างแปลงเป็นไดโนเสาร์ สัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้กระทั่งสัตว์ขาป้อง ซึ่งจะมีตัวเดียวนะครับก็คือ Scorponok ลูกสมุนของ Predacon ที่มีจำนวนมหาศาลและหลายขนาด มีร่างแปลงเป็นแมงป่องขนาดยักษ์ ส่วนในยุคของสัตว์ร้ายอย่าง Beast Wars เขาจะแปลงเป็นแมงป่องที่ไม่เผยส่วนโลหะออกมาเลย แล้วเขาจะเป็นตัวละครเดี่ยวๆ ไม่ได้แยกเป็นสมุนจำนวนมากแบบภาค Rise of the Beasts ซึ่งไม่มีข้อมูลเรื่องนักพากย์นะครับผม
แล้วก็ฝ่ายใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับก็คือ Terrorcon ฝ่ายนักล่าที่เป็นศัตรูกับทุกฝ่าย ซึ่งเป็นฝ่ายที่ทำงานให้กับยูนิคอร์นโดยเฉพาะนะครับ โดยใน Transformers Prime Terrorcon จะเป็นชื่อเรียกของหุ่นซอมบี้ที่ตื่นขึ้นมาโดย Dark Energon และบ้าคลั่งทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ในขณะที่ยุค จี วัน Terrorcon จะเป็นกลุ่ม Combiner ฝ่าย Decepticon ที่มีร่างแปลงเป็นสัตว์ประหลาดจากจินตนาการต่างๆนะครับ แต่ในที่นี้เราจะพูดถึงแค่การตีความในจักรวาลภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากผู้นำฝ่ายกันเลยนะครับ ก็คือสเคิร์ตผู้นำฝ่าย Terrorcon เป็นนักล่าที่โหดเหี้ยมไร้ความปราณี และทุกครั้งที่เขาฆ่าเหยื่อได้ จะนำตราสัญลักษณ์ของเหยื่อมาประดับตามตัวเปรียบเสมือนเหรียญรางวัล เขามีร่างแปลงเป็นรถบรรทุกท่อนซุงปีเตอร์บิลสามห้าเก้าในสไตล์แบบแมดแม็ก ส่วนในยุค จี วัน เขาจะแปลงเป็นยานอวกาศต่างดาวสีน้ำเงิน ซึ่งในภาค Rise of the Beasts สเคิร์ตจะให้เสียงโดยปีเตอร์ดิงเลสนักแสดงชาวอเมริกันที่มีผลงานมากมาย เช่น Game of Thrones และ X-Men เป็นต้น ต่อมานะครับ Nightbird สาวนินจาของฝ่าย Terrorcon มือสังหารที่ชำนาญการในการใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธประจำกาย และมีความสามารถในการบินได้ มีร่างแปลงเป็นรถสปอร์ตนิสสันสกายไลน์ อาร์ สามสิบสาม สีดำแกมม่วงลายน้ำตาลอ่อนนะครับ ส่วนในยุค จี วัน เธอจะเป็นแค่หุ่นประดิษฐ์ของมนุษย์ที่ถูกดิเซปติคอนขโมยไปล้างระบบให้มาเป็นพวกดิเซปติคอนในการจัดการกับพวกออโตบอทนะครับ ซึ่งในยุค จี วัน ไนท์เบิร์ดไม่มีร่างแปลงใดๆทั้งสิ้น และสลับ Transformers และ The Beast นะครับไนท์เบิร์ดจะให้เสียงโดยมิเคล่าเฮโรดริกิสนักแสดงหญิงข้ามเพศชาวอเมริกันนะครับ ต่อมานะครับ Battle Trap หุ่นสายถึกของ Terrorcon เขาดูเข้าขากับไนท์เบิร์ดได้ดีทำให้ tag team กันแบบทีมเวิร์กได้ไม่ยาก เขามีร่างแปลงเป็นรถลาก จี เอ็ม ซี Top Kick ซี เจ็ดพัน สีส้ม ส่วนในยุค จี วัน เขาไม่ได้ปรากฏตัวแต่อย่างใด ซึ่งมีแค่ภาพ art กับของเล่นขายเท่านั้น โดยในยุค จี วัน เขาจะเป็นการรวมร่างกันของ Battle Slash และ Road Trap นะครับ ซึ่งในภาค Rise of the Beasts Battle Trap จะให้เสียงโดย David Hasselhoff เช่นเดียวกับไลน็อกนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของภาคนี้นะครับ ก็คือ Freezer หุ่นลูกสมุนขนาดเล็กของฝ่าย Terrorcon มีหน้าตาที่อัปลักษณ์และไม่มีร่างแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในขณะที่ของเล่น Studio Series จะแปลงเป็นปืนเพื่อไปให้พวก Terrorcon ตัวอื่นอย่าง Battle Trap หรือ Scourge ใช้นะครับ และก็มาถึงตัวที่อยู่เบื้องหลังของ Terrorcon นะครับ ก็คือยูนิครอนศัตรูตัวฉกาจผู้เปรียบดั่งมัจจุราชแห่งจักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ถึงแม้ทรานส์ฟอร์เมอร์จะมีหลากหลายจักรวาล แต่ยูนิครอนมีเพียงตัวตัวเดียวมาตลอดนะตั้งแต่ จี วัน นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันไมเคิลเบย์ยูนิคอร์นจะเป็นโลกทั้งใบที่จะเผยส่วนเขาออกมาเหนือพื้นโลกเมื่อถึงเวลา ในขณะที่ทุกเวอร์ชันจะเป็นดาวแยกของตัวเองไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับโลกแบบจักรวาลไมเคิลเบย์และจักรวาลไพรม์ และการมาของยูนิคอร์นในภาคนี้ทำให้เป็นการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างเวอร์ชันไมเคิลเบย์และเวอร์ชันจักรวาล reboot นี้อย่างชัดเจน ซึ่งในภาค Rise of the Beasts ยูนิคอร์นจะให้เสียงโดยโคแมนโดมิงโกนักแสดงชาวอเมริกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวละครมนุษย์นะครับ ตัวละครมนุษย์ในภาคนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าภาคนี้เขาเน้นหุ่นเป็นหลักนะครับทำให้ตัวละครมนุษย์เนี่ยที่เป็นตัวหลักๆจริงๆนะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ เริ่มจาก โนอาห์ ไดเอส อดีตทหารผู้เชี่ยวชาญด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวในบรุกลิน แสดงโดยแอนโทนี รามอส นักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายเปอร์โตริโก และจากในตัวอย่างเราจะเห็นว่ามิลลาได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับโนอาห์ ซึ่งสิ่งนั้นสามารถแปลงเป็นชุดเกราะให้กับโนอาห์ได้ โดยถ้าอ้างอิงจากยุค จี วัน มันคือชุด Exosuit ชุดที่สามารถปกป้องผู้สวมใส่ไม่ให้ได้รับอันตรายจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรได้นะครับ นอกจากนี้ตัวชุดยังสามารถแปลงร่างได้ โดยไม่มีผลต่อผู้สวมใส่อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เอเลนาวอลเลส นักวิจัยวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์ที่มักจะถูกเจ้านายแย่งเครดิตเอาหน้านะครับ แสดงโดยโดมินิกฟิตแบ็กนักแสดงชาวอเมริกัน และต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายของฝั่งคนนะครับ ลีกเพื่อนร่วมทางของโนอาห์และเอเลนาระหว่างการเดินทางรอบโลกครับ แสดงโดยโทบี้เอวิกเวย์แรปเปอร์ชาวอเมริกันนะครับ โดยตัวละครลีกนี้อ้างอิงมาจากเพื่อนสนิทของผู้กำกับสตีเวน สปีลเบิร์กจูเนียร์ที่เสียชีวิตไปก่อนที่หนังจะเริ่มถ่ายทำนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับข้อมูลที่เราสามารถให้ได้ในช่วงเวลานี้นะครับ โอเค ก็ก่อนที่เราจะแยกกันก็มี fact หรือข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับ Transformers ภาคนี้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่ spoil ครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่เขาเผยมานานแล้ว และเป็นข้อมูลเบื้องหลังเฉยๆนะครับ อย่างข้อแรกเลยก็คือแอนโทนี รามอส ก่อนที่แกจะมาเล่นโนอาห์เนี่ย แกได้ทำการไปสอบใบขับขี่มาเพื่อที่จะมาเล่นภาคนี้โดยเฉพาะเลยครับ
แล้วมันเป็นยังไงต่อครับผม
<laughs> สุดท้ายก็แกจะสอบใบขับขี่ทำไมนี่มันสุดท้ายก็ให้มิลาดขับอะเนาะ
เอ้าแล้วมึงทำไปทำตัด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 
<laughs> เขี่ย
โอเคโอเค
โอเค ว่าแต่ตั๊ดมีอะไรจะพูดไหม
ก็ คิดว่า fact ก็จะประมาณว่าผมว่านะการที่รอบนี้ยูนิคอร์นมาเป็น one the one being เนี่ยผมว่ามันก็ดีไปอีกแบบนะเพราะว่า มันก็เป็นการที่ผมคิดว่ามันคือการล้มล้างทฤษฎีที่ว่าเชื่อมกับเบไปโดยสมบูรณ์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่ผมรู้สึกว่าแบบเออ ในเมื่อยูนิคอร์นมันแยกมาเป็นดาวขนาดเนี้ยผมว่ายังไงก็ไม่มีทางเชื่อมกับเบได้อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวละครอย่างสตาร์โตสเฟียที่ผมเคยทำคลิปของผมไปอ่ะ ผมเคยคิดว่าผมผมกับคุณไลโอไคเซอร์เคยคิดว่าเออ อันนี้ขออภัยนะครับที่เอ่ยถึงบุคคลที่สามแต่ว่าผมพูดเป็นกรณีนี้เฉยๆก็คือ มันเป็น fact ที่ว่า เออ ตอนแรกอะเราคิดว่าตัวละครนี้น่าจะน่าจะไม่มีนะแต่ว่าเอาไปมาก็เออ ข้อมูลมันชัดเจนแล้วอะก็เลยคิดว่ามันก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เปิดเผยมานะครับ ซึ่งเราก็พูดถึงตัวละครที่เปิดเผยมาเท่านั้นนะครับ ก็จะไม่พูดถึงตัวละครที่ยังไม่เปิดเผยนะครับ ซึ่งบางตัวก็ขอบอกแทนตรงนี้แล้วกันว่า ผู้กำกับเขาอยากให้เราเข้าไปดูในโรงหนังครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนหนังลิขสิทธิ์แท้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีหนังดีๆดูกันต่อไปนะครับ
โอเค
ครับผม
และถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึงทรานซิตนะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดก็คือเขาว่าทรานซิตจะถูกตัดออกจากหนังนะครับ แต่จะถูกใส่ไปใน ดี วี ดี แทนนะครับ เพราะงั้น ถ้าใครไปดูในโรงก็อาจจะหมดโอกาสได้เห็นทรานซิตแล้วนะ แต่ผมว่าแต่แต่ส่วนตัวนะ ผมว่าตัดทรานซิตไปก็คงไม่เสียหาย เพราะว่าเรามีสเคิร์ตในเบิร์ดและเป็นแถบแบกเรื่องอยู่แล้วไง เพราะงั้นทรานซิตก็ไม่ค่อยจะไปกับหนังเท่าไหร่ แต่ใส่ไว้ใน ดี วี ดี ก็อีกดีแบบนึง
ใช่ ผมว่าก็ดีไปอีกแบบนะ มันเพิ่มยอดขายได้ด้วย เพราะว่าแบบเออถ้าเราอยากเห็นตัวละครนี้เราก็ซื้อแผ่น ดี วี ดี มาแล้วก็เปิดระบบดู
แล้วก็สำหรับตัวละครลับ ผมก็เห็นบางตัวแล้ว แต่ว่าผมจะไม่บอกว่าคือใครนะครับไปดูกันเอง แล้วก็ก่อนที่เราจะแยกกันนะครับ ผมจะขอพูดถึงแฟนฟิกนิดนึงนะครับ ก็คือ ตอนนี้แฟนฟิกผมเนี่ยอยู่ในภาค Welcome to the Planet Earth นะครับ และหลังจากที่ผมได้ดูหนังเสร็จเรียบร้อย ผมจะแต่งต่อยาวๆครับ เพราะงั้นใครใครกำลังติดตามแฟนฟิกผมอยู่ก็เตรียมดูกันแบบเหี่ยวกันเลยนะครับ
โอเคครับผม
แต่ก็ไม่รู้นะว่าคุณจะได้ดูเรื่อยๆอย่างลูกอย่างลูกอย่างลูกคุณบวชเลยหรือเปล่า
ไม่มั่นใจนะครับ <laughs>
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว และภาวนาให้คุณได้ดูหนังอย่างสนุกสนานนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมกับตั๊ดเก็บเทียไฟก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม